ใจลงเรือพายรักพัดถึงถิ่น ใจคะนิงโหยหาให้มาเจอ ข้ามฟากข้ามนาทีได้พบเจอ ใจละเมอคอยรักริมแม่กลอง เป็นไง กลอนของฉันเนี่ย ดีปะ
อะไรเนี่ยมาอีกแล้วเหรอบอกกี่รอบเราไม่ต้องมารำคาญ
โอ้โห นี่น้ำว้า เธอยังไม่ได้บอกฉันเลยนะว่าไอ้กรที่ฉันเขียนมาเนี่ย พอปะเป็นไงบ้าง
ไม่เพราะไม่ได้ฟังนึกว่าบ่นอะไรอยู่คนเดียว
โอ้โห นี่ฉันอุตส่าห์เขียนมาให้เลยนะเนี่ย ใจร้ายว่ะ แล้วนี่ มีอะไรให้ฉันทำปะ วันนี้ฉันว่างพอดี
ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้ไม่ต้องมาวุ่นวายจะไปไหนก็ไปไป
อ้าว เอ้ยน้ำว้า แล้วจะให้ฉันไปไหนอ่ะก็ฉันตั้งใจมาหาเธอวันเนี้ย นี่น้ำว้า กวาดใบไม้กว่าจะเสร็จคนเดียวเนี่ย ทีหลังก็ต้องรีบมีแฟนได้แล้ว
ทำไมต้องมีแฟนอะ
อ้าวก็เพราะถ้าว่ามีแฟนเนี่ย เธอก็จะไม่ใช่คนกวาดไงส่วนไอ้คนกวาดก็คือแฟนของเธอถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ ลองเอาฉันไปเป็นแฟนดูสิ
นั่นสะกดคำว่ารำคาญไปไหม
รออำลำขออ่านออกคาน ลำคาญลำคาญฉันเหรอ ลำคาญฉันเหรอ ไม่น่าใช่ โอ้ย บรรยากาศดีจังเลยเนาะ บรรยากาศดีๆนั่งกับคนรู้ใจเนี่ยมันช่างดีต่อใจจริงๆเลยเนาะว่าบ้านน้ำวะ
อะไร ใครรู้ใจนายฮะ ไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย
เดี๋ยวอีกไม่นานก็เป็น นี่น้ำวะ พ่อเธอเนี่ยชอบลูกเขยแบบไหนอะพอจะรู้ปะ
ก็คงชอบคนรวยละมั้ง แกคงไม่อยากให้ลูกสาวแกลำบากอะ นายหมดสิทธิ์จ้ะ
มีตังค์งั้นเหรอ
น้ำว้า มาช่วยงานพ่อหน่อย
ได้จ้ะ
ชอบคนรวยงั้นเหรอ คนรวยงั้นเหรอ น้องมะ ฉัน ขอถามอะไรเธอหน่อยดิ เธอ ชอบผู้ชายแบบไหนอะ
ก็ ชอบคนทำมาหากินเก่งขยันที่จริงไม่ต้องหล่อก็ได้นะขอแค่พาไปกินของอร่อยๆในวันสำคัญแค่นี้มีความสุขแล้ว
เดี๋ยวนะ ที่พูดมาเนี่ย มันตรงกับฉันสักข้อไหม เอ๊ะหรือว่าเป็นฉันนะ
ไม่ตรงสักข้อจ้ะไม่ต้องคิดบวกขนาดนั้น
โธ่
พรุ่งนี้ ไปหาอะไรกินอร่อยๆที่เมืองกันไหมอยู่บ้านกินแต่ปลาจนหลังจะขึ้นคีบอยู่ละ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ค่อยชอบในเมืองรถมันเยอะ
จนแกแกล้งถามไปงั้นแหละชวนทีไรนายก็ปฏิเสธตลอดนี่ไม่เคยไปสักครั้ง เดี๋ยวไปหาลุงเพิ่มก่อนนะ
อืม โอ้ย มีแค่นี้เองเหรอวะ ใครบอกว่าฉันไม่อยากไปด้วยน้ำวะ ฉันอยากไปกับเธอใจจะขาดอยู่แล้ว
ดอกฟ้ากับหมาวัด มันจะไปเหมาะสมกันได้ยังไง
อะไรนะ
นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ครอบครัวฉันน่ะ คงไม่ปล่อยให้พี่น้ำว้าไปตกระกำลำบากกับนายหรอก ฝันอะไรเอาไว้อะก็โยนมันทิ้งลงคลองซะ และอีกอย่างนะ พ่อฉันจะให้ลูกชายกำนันเพิ่ม มาดูใจกับพี่น้ำว้า อย่างนายอะ จัดใจซะเถอะ
น้ำว้า วันนี้เราไปเที่ยวงานวัดกันปะ
นายเอาเวลาที่มาชวนฉันเนี่ยไปหางานทำดีกว่าไหม เนี่ยมาทุกวันเลย
อ่ะแล้ววันนี้ มีงานอะไรให้ฉันช่วยบ้างว่ามาได้เลย
ไม่มีอ่ะ ถึงจะมีเนี่ยนะฉันก็ทำงานเองได้ไปหางานทำเถอะนายอ่ะ
โหไม่เอาน้ำว้า วันนี้ฉันอยากจะมาช่วยงานเธอนะวันนี้
ฉันถามจริงเหรอนะอาร์ต ไม่เบื่อบ้างเหรอ ทำไปเพื่ออะไร
ฉันทำไปเพื่ออะไรอะเหรอ เพราะว่าฉันชอบเธอนะวะ ฉันรักเธอ ฉัน เลยไม่อยากให้เธอไปเป็นของคนอื่นอะ ฉันอยากเห็นหน้าเธอทุกวัน ฉัน อยากจะอยู่เป็นความสุข ไม่ใช่สิ ฉันอยากจะอยู่เป็นความรำคาญของเธอแบบนี้ทุกวันอะ
แต่นายก็รู้ใช่ไหม ว่าพ่อฉันคงไม่ยอมง่ายๆหรอก ที่ฉันบอกว่าให้นายไปหางานทำเนี่ยนะฉันพูดจริงๆนะ ฉันอยากให้พ่อฉันเห็นว่านายเองเอาตัวรอดได้ อยากให้นายชัดเจนกับชีวิตมากขึ้น
นี่ ฉันขอคุยด้วยหน่อย ฉันไม่อยากให้ลูกสาวฉันต้องลำบาก เลิกยุ่งกับน้ำว้าซะ
เฮ้ย น้ำว้าอยู่ไหมจ๊ะ
ไม่อยู่ น้ำว้าออกไปตลาดตั้งแต่เช้าแล้วนู่น มีอะไร
พอดีว่า ฉันนัดกับน้ำว้าว่าจะมาช่วยน้ำว้าเก็บมะพร้าวจ้ะ
นายนี่ว่างมากเลยเนาะมาหาน้ำว้าทุกวัน ฉันนี่คิดไม่ออกเลยนะถ้าน้ำว้าได้คบกับนาย คงไปกันไม่รอด
เดี๋ยวกันจ้ะ แล้วน้ำว้าเขาได้บอกไหมจ้าว่าน้ำว้าจะกลับมาตอนไหนฮะ
ไม่รู้ แต่เห็นว่าน้ำว้ามีนัดกินข้าวกับลูกผู้ใหญ่ ป่านนี้นะคงปลูกต้นรักกันโตแล้วมั้ง
ปลูกต้นรักกันเหรอ น้ำว้า เธอ ไปไหนมา
อ๋อพอดีว่าไปทำธุระในเมืองมา แล้วนี่มานานยัง
มานานแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะไปช่วยงานป้าก่อน
น้ำว้า ไปกินข้าวกับลูกผู้ใหญ่ในเมืองมาเหรอ น้ำว้าแล้วฉันน่ะ ฉันอยู่ส่วนไหนของใจเธอน้ำว้า เธอคิดถึงฉันบ้างไหมอ่ะ ถ้าเธอจะหลอกฉันตั้งแต่แรกทำไมเธอให้ความหวังฉันมาโดยตลอดอ่ะ
คือฉันบอกนายไปแล้วนะอาร์ตว่าฉันต้องการความชัดเจนของชีวิตแล้วไหนล่ะความชัดเจนของนายอะ เราโตกันแล้วนะอาร์ตเราไม่สามารถรักกันโดยที่ไม่คิดถึงอนาคตแล้วอะ
อ๋อ ลูกผู้ใหญ่ในเมืองคงรวยสินะ ฉันเข้าใจแล้วน้ำว้า ที่แท้เธอมันก็แค่ผู้หญิงหน้าเงินน่ะ ฉันขอโทษแล้วกันนะที่บ้านฉันมันจนน่ะ ฉันขอโทษที่บ้านฉันไม่มีปัญญาพาเธอไปกินของหรูๆได้อ่ะ
คือมันไม่เกี่ยวที่ว่ารวยหรือไม่รวยอาร์ตมันเกี่ยวที่ว่านายมีความชัดเจนในชีวิตบ้างหรือยัง แล้วแผนชีวิตของนายคืออะไรแล้วฉันไปอยู่ในแบบแผนชีวิตไหนของนาย ฉันบอกนายไปแล้วนะอาร์ตว่าทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองอยู่ในจุดที่สบายที่สุด ไม่มีใครอยากลำบากหรอกนะอาร์ต นายเข้าใจฉันนะอาร์ต
โอเค ถ้า เธอชัดเจนกับ ชีวิตของเธอแล้ว ฉันขอให้เธอโชคดีแล้วกัน
ขอให้เธอช่วยจบไว้แค่เท่านี้ขอให้เธอช่วยหยุดไว้แค่ตรงเริ่มฉันเป็นคนผิดจริงกับเหตุการณ์นี้ขอโทษทีที่คนอย่างฉันมันไม่เหมือนเดิมขอโทษทีที่คนอย่างฉันมันไม่เหมือนเดิม
ใจลงเรือพายรักพัดถึงถิ่น ใจคะนิงโหยหาให้มาเจอ ข้ามฟากข้ามนาทีได้พบเจอ ใจละเมอคอยรักริมแม่กลอง
คุณคะฉันถึงแล้วนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้คุณอยู่ไหนคะ นั่นคุณใช่ไหมคะ
ไม่เจอนานเลยนะครับ
คนบางคน ได้ดีเพราะการดูถูกของคนนี่แหละเดี๋ยวไอ้อาร์ตมันคิดได้มันก็จะเข้าใจ
บางครั้งหนูก็สงสารพี่อาร์ตเนาะ พ่อนั่นแหละชอบให้หนูไปด่าพี่เขาเยอะ หนูสงสารเขาจริงๆ
เข้าใจพ่อนะที่พ่อทำไป เพราะลองใจไอ้อาร์ตมัน